สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ขนาด สิบสี่ ตันก็ สองร้อย กิโล kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ครับ โอ้ นี่ล้างแล้วก็แต่งซิ่งครับ แกแต่งหล่อเลย <laughs> จะเห็นได้ว่ามัด เรียกว่ามัดได้นะครับ มัดผ้าเนาะมัดผ้าแล้วก็ ลมพัดลมจะแรงมากครับ ถือว่ามี เรื่องพัดลมต้องแรงพี่น้อง เรื่องความร้อนอ้าว แม่รถดำก็เท่นะ นี่ฝนฝนตกก็ยัง ฤดูฝน ยังมีงานทำอยู่ครับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด เสียทุนจัดให้ครับ ตัวนี้แกะกล่องมาได้สักตอนปีใหม่นี่ โอ้ครึ่งปีแล้ว หนึ่งฤดูกาลไหมน้อง โอ้หน้าดินสวยๆรถขุดรุ่น สิบเอ็ด นะครับ รุ่น สิบเอ็ด เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่าใช้เครื่องยนต์ Isuzu พี่น้อง สี่ เจ เจ ครับ สี่ เจ เจ สี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ แปดสิบเก้า แรงม้าครับนะพลังม้านี่แปดสิบเก้า วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที พุ่งกีนี่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรห้าฟัน โอ้ช่วงล่าง แอล ซี นี่ roller เจ็ดตัวครับ carrier สอง อ่ะ carrier สองโอ้เข้าสองร้อยเลย โอ้หน้าดินสวยๆช่วงหน้าฝนดินก็จะมีราคานะครับ ก็จะ ตามสเต็ปของเขาแหละครับนะ โอ้ หน้าดินแล้วก็มีลูกรังนะ ลูกรังสวยอยู่ ชั้นสองในลูกรัง boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก เร็วนะใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ ค่าตัวปัจจุบันน่าจะ เออ อาจจะสามล้านมีทอนนะพี่น้อง <laughs> ถ้าทางเงินสด ใส่ฟันแหลมมาด้วย โอ้หน้าดินสวยครับ อาจจะจ้วงไม่เต็มสูบเพราะว่ามันเป็นระดับนะครับ ขูดขูดแล้วก็ค่อยๆแต่งไป ชั้นลูกรังเอาไว้ครับ ไฟท้ายมี กล้องหลังไม่มีครับ นี่ถือว่าตัวท็อปนะครับโอ้ฝนสีลงแล้วพี่น้องเอ้ยเอาฟุโซ่ครับฟุโซ่ ฝนตกมาแล้ว เน้นเน้นรถขุดนะครับ จะทันไหม เดี๋ยวไปหาร่มก่อน โอ้ล้างอย่างดีเลย เฟรมเป็นตัว X ครับเสริมด้วยแผ่นเหล็กสองแฉกกันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้งานไปนานๆ นี่แกะมาได้ ถือว่าตัวท็อปแล้วครับนะ ในบุรีรัมย์ก็มีอยู่หลายคันนะสำหรับรุ่นนี้ ประมาณสัก ห้าหกคันได้ครับนะ เสียทูลเพิ่มพูนทรัพย์ครับ จัดให้ โซนอำเภอบ้านกรวดครับ โอ้ แกใช้ รองเท้านี้ให้ถอดนะพี่น้องจะเห็นได้ว่า ซื้อที่วางรองเท้าจริงๆรถขุด รถขุดทุกค่ายนะครับควรจะทำที่วางรองเท้าให้ด้วยนะครับผมแนะนำไปเลย อ่าให้ทำนะครับให้แถมมาเลยไม่กี่ตังค์นะครับจะทำให้ขายดีมาก นะครับที่วางรองเท้านะครับเป็นอุปกรณ์เสริมเข้ามา ก็สามารถสร้างได้เองครับนะไม่กี่ตังค์ หลักร้อยครับหรือว่าอาจจะพันพันนิดๆเป็นสแตนเลสนะ ไปคิดเอานะครับทุกค่าย รู้สึกว่าจะมีฮิตาชินะครับ ร้อยสามสิบนี่จะมีให้นะ หรือว่า หกจี นี่มีให้อยู่ รุ่นสิบเอ็ดใช้ สี่ เจ เจ นะครับ Isuzu ก็บล็อกเดียวกับ อ่าสามค่ายที่ใช้นะครับมี Sumitomo สี่ เจ เจ เหมือนกันนะครับ ใช้เครื่องเหมือนกันเลย Made in Japan นะครับแล้วก็ซานี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะ มาตัวใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับ เออ ค่าตัวเขาเนี่ย ประหยัดมากครับนะรุ่นนี้ เอา ซีรีส์ห้าร้อย เอ ชมไปบนไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ คันนี้แกดาวโอ้ดาวหนักเลยนะ น่าจะส่งเดือนละ ดาวเป็นล้านครับสำหรับเสียทุนเพิ่มพูนทรัพย์ แต่ก่อนเล่นรถเก่ามาโอ้ย มอมแมมไปหมดนะทั้งทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ซ่อมแต่รถพี่น้อง ตัดสินใจเอารถใหม่ คันนี้นี่ดูแลดีๆนี่ เครื่องยนต์นี่สิบปีพี่น้อง นะครับ เอ๊ะยังนิ่มนะ แต่ถ้าเทียบกับร้อยสี่สิบ รุ่น รุ่นแปดนะน้องหรือว่า Super Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็ม จะใช้มิตซูครับนะ มิตซูไดเรก อ่ะ ดี โอ ซี เอฟ อาร์ ตัวนี้ สี่ เจ เจ เค เอส เค อ่า ขีดศูนย์สอง แต่ก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเพิ่ง อ่าร้อยสี่เนี่ยเพิ่งทำเครื่องหมายถึงว่าเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเป็นเครื่อง อีซูซุมา ประมาณ รุ่นสิบเอ็ดนะประมาณ สองสาม ปีครับนะ นั้นก็ยังไม่รู้ว่าระยะยาวจะเป็นยังไงต้องตามดูครับ ตามดูเรื่อยๆว่าจะมีปัญหาไหม แต่แต่ถ้าเป็นมิตซูมิตซูก็อาจจะ มิตซู ก็ประหยัดนะครับประหยัด แต่ว่าร้อยสามก็มีน้องร้อยสามใช้มิตซู นะร้อยสามยังไม่เห็นนะยังไม่มีใครถอยเลย โอเคปัดปัดแต่ง slope นี่ครับไม่ไม่ไม่ได้จ้วงเอาจ้วงเอา ว่าชั้นล่างน่าจะเป็นลูกรัง นี่เอาหน้าดินครับเอาหน้าดินไป ไปขาย ปั๊มก็คาวาซากิ เค เจ็ด วี โอ้เกือบลืมเกือบลืมบอกไป เอา ไปแสดง แสดงว่าวิ่งไกลครับนะ บุงกีรุ่นสิบเอ็ดจะออกบานๆครับนะออกบานๆ อ่า ใช้กันเยอะ เอ็ด เค เจ็ด วี เออ เปียกครับเปียก อ่ะ หลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ จะแต่ง นี่ครับโอ้ มีลูกรังประมาณ ประมาณนะน้องประมาณเอา ห้าสิบเซนได้มั้งครับหรือว่าสี่สิบเซน นะ เออ ปุงกีรุ่นนี้จะเสริมด้วยแผ่นเหล็กแนวนอนนะครับ ไม่ได้เชื่อมแนวขวาง แต่ว่าจากการวิจัยแนวขวางจะดีกว่าครับนะ เวลาเสริมนะครับ เหมือนเหมือนแคทน้องแคทนะแคทเขาวิจัยมาหมดแล้วเขาจะ ปุงกีเขาจะ แนวขวางครับ อันนี้แนวนอนนะแนวนอน แต่ก็มีหลายค่ายที่ใช้แนวนอนนะครับ โอ้ สดมากครับสด เอ๊ะอยากจะถามคนขับว่า กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้าเดาไม่ผิดนี่น่าจะอยู่ประมาณ อ่าพันนิดๆนะครับ หรืออาจจะยังไม่ถึงพัน เพราะว่ารถออกมา วันนี้เดือน เดือนเจ็ดเนาะ ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับอ่ะ โอ้ ล้างมาอย่างดีครับนะ เหมือนรถใหม่เลย อ๋อ พูดเอาหน้าดินน้องเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเป็นลูกรัง ฝนจะมาแล้ว รถคันนี้หรือว่า kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด นี่ สิบสี่ ตันก็สองร้อยกิโลครับน้ำหนักน้ำหนักปฏิบัติการแน่ ใส่มิชลินอย่างเท่เลยนะ เดี๋ยวดูไฟครับไฟยังเป็น ไม่ใช่ แอล อี ดี ครับนะหลอดไฟสี่ รุ่นนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะ สี่ดวงด้วยกันครับ ดูบูมามก็ยาวทีเดียว เป็นรถที่คล่องตัวสูงครับนะมีความคล่องตัวและประหยัด นี่ทำงานก็ฟัดเวียงกับสองร้อยนี่ เขาจะ บวกลบคูณหาร <laughs> อาจจะได้ดีกว่าสองร้อยนะพี่น้องเพราะว่า โยกย้ายได้สะดวก นี่ก็แบกสิบล้อได้สบายครับนะ โอ้ รถดำหายไปเลยสนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ถ้าใครจะเล่นรถขุดก็ต้องคิดยาวๆเหมือนกันพี่น้องนี่ส่งเดือนละ สี่หมื่นครับนะสี่หมื่นนิดๆคันนี้เพราะว่าดาวหนักดาวเป็นล้านนะครับ อ่าก็ อัตราการส่งตั้งแต่สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นต่อเดือนสี่สิบแปดเดือนนะครับ แล้วก็บางค่ายให้หกสิบเดือนเราก็ต้องคิดนะครับคิดว่าเราจะมีงานไหม นะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับลงทุนสูงมหาศาล ตัวนี้จบเบ็ดเสร็จนี่สามล้านกลางๆนะครับเอา ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ